Mission to Pluto Podcast. Let's get out of your orbit.
Sport Journey brought to you by
ใหม่ สกินแคร์จากศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึก ล็อกผิวฉ่ำนาน 72 ชั่วโมง
ฟังมาจะครบ 100 ตอนแล้ว รู้จักกันมาเกือบจะ 2 ปีแล้ว อยากเจอกันตัวเป็นๆไหมครับ มาเจอกันได้ในงาน File Not Found On Site เปิดแฟ้มลับไขคดีระทึก ที่มาฟังผมเล่าคดีแบบสดๆ มาไขคดีกันแบบสดๆ กันเลยครับ งานจัดขึ้นวันที่ 22 มกราคมที่ True Digital Park Auditorium ชั้น 6 สนใจสั่งซื้อบัตรได้ที่ Line @mission to the moon แล้วเจอกันนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sport Journey กับผมโจอี้ชัยยุทธทาง Mission to Pluto นะครับต้องบอกว่าสวัสดีปีใหม่นี่คือเทป EP แรกของรายการเราเนี่ยจะต้องมีสิ่งพิเศษพิเศษมาให้กับคุณผู้ฟังแล้วก็คุณผู้ชมทุกคนนะครับเราเลยเชิญแขกรับเชิญสาวสวยคนหนึ่งครับซึ่งถือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการแชร์ในโลกโซเชียลเยอะมากๆกับภาพที่เป็นหญิงสาวท่านหนึ่งใส่เสื้อ liverpool เตะฟุตบอลนะครับแล้วก็โอ้โหเป็นเหมือนนางฟ้าอยู่ในสนามยังไงอย่างนั้นเลยถ้าอย่างนั้นไม่เป็นการเสียเวลาไปเจอกับเธอเลยครับเธอคนนี้คือซันนี่ธัญรัตน์นวรัตน์พงศ์ครับสวัสดีครับซันนี่
สวัสดีค่ะ
ซันนี่ครับก่อนอื่นเนี่ยให้แนะนำตัวกับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกคนหน่อยครับ
ค่ะ ก็ชื่อซันนี่นะคะ ธัญรัตน์นวรัตน์พงศ์ค่ะ ตอนนี้อายุ26นะคะ ทำงานประจำอยู่ที่เดอะมอลล์กรุ๊ปนะคะ ฝ่ายการตลาด
มาถามทีมที่ชอบดีกว่าแน่นอนก็คือ liverpool ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ ซันนี่เป็นแฟน liverpool ค่ะ ตั้งแต่อายุประมาณ5ขวบ
5 ขวบ
5ขวบ เพราะว่าดูบอลกับอาแปะค่ะ แล้วอาแปะปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กเลยว่าให้ชอบ
ครับ
liverpool ค่ะ ตอนนั้นไม่รู้เรื่องหรอก เอาจริงๆ5 ขวบจะรู้อะไรใช่ไหมคะ
อืม อา
ตอน 5ขวบนั่นแหละที่เป็นยุคของล็อบบี้ฟาวเลอร์แต่ว่า
ครับ
เมื่อก่อนอ่ะไม่ได้รู้จักใครเป็นพิเศษนะคะรู้แค่เราต้องเชียร์ไอ้ทีมสีแดงเนี่ยคือคุณลุงก็จะบอกว่า
อืม
เนี่ยเราต้องเชียร์ liverpool นะเราเป็นแฟน liverpool
อืม
ตั้งแต่เด็ก
อา แล้วตอนเด็กๆเราบอกว่าเราได้ยินว่าเฮ้ยต้องเชียร์ไอ้ทีมสีแดงมีบางครั้งไหมที่เราเชียร์ผิดไปเชียร์สีแดงอย่างแมนยู
อาจจะดูกับคุณลุงตลอดเพราะฉะนั้นจะ
อืม
ไม่ผิดค่ะคุณลุงจะบอกว่าเฮ้ย
ไม่พลาดไม่มีพลาด
วันนี้เราเยือนนะ
อืม
ไม่ใช่สีแดงนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่เพราะก็จำอยู่ตลอดว่าเราจะเชียร์สีแดงอ่ะ
อืม อืมถ้าให้ระดับความอินกับ
ค่ะ
liverpool เนี่ยจาก1 ถึง 10เนี่ยเวลาเราดูฟุตบอลเราอินมากแค่ไหนครับ
อ่ะถ้าดูกับเพื่อนอินนะคะคืออินว่าแบบอยากได้แชมป์อ่ะคือแพ้ไม่ได้แต่ว่าจะไม่ถึงขั้นแบบ
อืม
หนักมากขนาดนั้นค่ะอย่างแมตช์ล่าสุดเนี่ยคือลุ้นมากเลยจริงๆสุดท้ายเสมอไปก็เศร้าอยู่เหมือนกันนะคะ
อืม อืม แล้วรู้สึกไงบ้างที่แอนดี้โรเบร์ตสันโดนใบแดงในแมตช์นั้นครับแมตช์กับสเปอร์
<chuckles> มันก็ไม่แฟร์เนาะ
อืม
<chuckles>
<laughs>
เขาก็ต้องโดนใบแดงเหมือนกันนะถ้าอย่างนั้น <chuckles>
อืม
คือซันเนี่ยเป็นคนอาจจะดูบอลน้อยกว่าเตะบอลคือไม่ได้แบบดูขนาดนั้นไม่ได้เป็นสายวิเคราะห์บอล
อืม อืม
ไม่ได้เป็นคนที่แบบดูจัดๆอะค่ะคือซันนี่ชอบ liverpool คือซันนี่เป็นแฟนบอลสายอุปกรณ์ดีกว่า
อ๋อยังไงครับ
ชอบซื้อของทุกอย่างที่เป็น liverpool ค่ะ
อืม
ลูกบอลพวกตุ๊กตาถ้วยรางวัล
อืม
stadium ที่เป็น puzzle อะไรพวกเนี้ยค่ะก็คือซันนี่จะมีแบบคอลเลกชัน
โอ้
liverpool ของซันนี่แล้วก็พวกเสื้อ
ของรัก ของ liverpool ที่เรารักมากที่สุดคืออะไรครับซันนี่
ของรักที่สุดของซันนี่จะเป็นตุ๊กตาเจอราร์ด
อ๋อ มันหน้าตาเป็นยังไงครับผม
ตัว มันเป็นตุ๊กตาเจอราร์ดตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งอ่ะ
อา
ประมาณเท่านี้ค่ะ
โอ
คือมัน้ เป็น ของอย่างแรกเกี่ยวกับ liverpool ที่ซันนี่ซื้อด้วยตัวเอง
เราชอบเจอร์ราร์ดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ชอบเจอราร์ดอยู่แล้วค่ะเจอราร์ดเป็นตำนานของเรา
อืม ว้าวแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยจะมาคุยกับซันนี่ธรรมดาก็เดี๋ยวจะไม่สนุกวันนี้ผมเตรียมเกมมาให้ซันนี่เล่นด้วยแต่เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันตอนท้ายรายการแต่ที่ซันนี่บอกว่าซันนี่เนี่ยจะเตะฟุตบอลมากกว่าดูฟุตบอลเล่าให้ฟังหน่อยเตะฟุตบอลเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่ครับแล้วทำไมเราถึงแบบหลงใหลการเตะฟุตบอลครับ
<chuckles> ก็ซันนี่เริ่มเตะฟุตบอลจริงๆจังๆตอนเกรดเจ็ดนะคะเกรดเจ็ดคือมหนึ่งค่ะก็คือเข้าทีมโรงเรียนแต่ว่าจริงๆแล้วซันนี่ชอบบอลมาตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่จำความได้ตอนอนุบาลซันนี่ก็มีขอไปขอเล่นกับพวกรุ่นพี่บ้างคือซันนี่ชอบลูกบอลแล้วก็ไม่ใช่แค่ลูกบอลนะคะคือซันนี่ชอบกีฬาทุกอย่าง
อืม อืม
แต่จะชอบบอลที่สุดเพราะรู้สึกว่าถนัดสุดด้วยมั้งค่ะ
อืม ทำไมถึงชอบฟุตบอลเนี่ยเพราะว่าฟุตบอลเนี่ยมันจะต้องตากแดดเนาะจะต้องแบบมีการปะทะกับคนอื่น tackle กันเหงื่อออกเยอะๆแล้วก็มีบางทีสกปรกนะวิ่งกับสนามหญ้ากับดินกับอะไรแบบเนี้ย
ซันนี่รู้สึกว่ากีฬาทุกประเภทอ่ะมันมีการเหงื่อออกอยู่แล้ว
อืม
แต่เรื่องแดดอะไรเงี้ยซันนี่ไม่ค่อยกลัวอยู่แล้วค่ะแล้วก็ดินอะไรเงี้ยมันก็ล้างออกได้แล้วมันคือมันสนุกอะซันนี่เน้นความสนุกมากกว่า ทุกๆอย่างนะคะคือซันนี่เป็นคนแบบชอบเล่นค่ะ
อืม เป็นสายลุยๆหน่อยเนาะแต่ว่าโหผิวซันนี่ดีมากเลย
ก็เมื่อก่อนเวลาตากแดดคือซันนี่เป็นคนไม่ใช้ครีมกันแดดด้วย
เหรอ
พอตากแดดอ่ะก็ดำดำปีเลยเวลาถ้าทัวร์นาเมนต์ทีหนึ่งอะค่ะมันทั้งวันใช่ไหมทัวร์นาเมนต์อะ
ครับ อืม อืม
แบบเช้าเย็นเย็น
ครับ
โหก็จะแบบดำปีเลยแต่ว่ามันจะผัดไปเองอะค่ะ
อืมโอ้โหเป็นคนที่แบบไม่ได้ห่วงสวยอะไรมากมายเลยนะเนี่ยเป็นคนลุยมากเลยทีนี้ถามต่อว่าเอาแล้วแบบพอเรารู้ตัวว่าเราเริ่มเล่นฟุตบอลแล้วครับเราได้เคยมีการไปเรียนฟุตบอลไหมหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านเขามีการสนับสนุนไหมด้วยความที่ผู้หญิงกับการเตะฟุตบอลในไทยเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ที่แพร่หลายหรือเป็นที่นิยมมัก
ใช่ ไม่มีเลยค่ะไม่มีไปเรียนเพิ่มพ่อแม่ก็ไม่สนับสนุน
อ๋อ
ซันนี่จะขอเข้าทีมโรงเรียนได้อะคือซันนี่ต้องไปกราบขอร้องพ่อแม่เลยนะว่า ขอซันนี่ได้เล่นได้ไหมคือซันนี่จะตั้งใจเรียนขอร้องเถอะซันนี่ขอเล่นแล้วก็ร้องไห้เอาจริงๆซันนี่ร้องไห้ตลอด
อืม
ขอเล่นบอล เพราะว่าพ่อแม่ซันนี่บอกว่าซันนี่มันเป็นกีฬาของผู้ชายแล้วถ้าเจ็บตัวจะทำยังไงแล้วเรื่องเรียนเราล่ะอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบอยากให้เน้นเรื่องการเรียนการอะไรมากกว่าการที่จะไปเล่นกีฬาโดยเฉพาะฟุตบอลเพราะเขาเป็นห่วงอาการบาดเจ็บด้วยเพราะซันนี่ก็จะแบบมีปะทะตลอดมีล้มหัวฟาดพื้นบ้างในการเตะบอลนะคะเมื่อก่อน
อืม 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 อืม
เขาก็อยากจะให้เล่นอะไปเล่นกีฬาอย่างอื่นละกันอะไรเงี้ยแต่ซันนี่ชอบเตะบอลซันนี่ก็เป็นเด็กดื้อด้วยสุดท้ายก็เลยมาเตะบอลได้
อืม อืม คุณพ่อคุณแม่เคยถามเหตุผลไหมครับว่าเอ้ยซันนี่ทำไมเราถึงชอบเตะบอลทำไมถึงแบบไม่ไปเล่นอย่างอื่นหรือว่าแบบอย่างเช่นไปเรียนเปียโนหรือว่าแบบไปเต้นหรือไปอะไรอย่างเงี้ยครับเขาเคยถามเหตุผลเราไหมครับ
โหจำไม่ได้ว่าเคยถามหรือเปล่าแต่เท่าที่จำได้ไม่เคยนะคะ
อืม
แต่ว่าจริงๆพ่อแม่ซันนี่ส่งไปเรียนทุกอย่างที่ไม่ใช่บอลอะกีฬาจะมีบ้างมีส่งเรียนเทควันโดบ้างมีจับเรียนบัลเล่ต์เขาอยากให้ซันนี่แบบทำตัวให้เป็นผู้หญิงหน่อยเรียนได้แค่สองครั้งมั้งแล้วคุณครูก็บอกว่าแบบมันคงไม่เหมาะกับซันนี่อะ
<chuckles> เราอาจจะไม่ได้ชอบมันอะเนาะ
ใช่ใช่ค่ะก็จะมีประมาณนั้นค่ะก็เป็นเรียนหมากล้อมด้วยเปียโนก็เรียนร้องเพลงก็เรียนเรียนทุกอย่างไวโอลิน
อืม
ค่ะพ่อแม่ส่งไปเรียนทุกอย่างที่ไม่ใช่กีฬา
แล้วอย่างนี้เวลาที่เราเตะบอลเนี่ยครับเคยมีครั้งไหนไหมที่เรารู้สึกว่าอุ้ยมันบาดเจ็บรุนแรงที่สุดที่เราเคยเป็นมาเลย
อาจะไม่มีขนาดนั้นค่ะอย่างมากก็เอ็นฉีกหรือว่า
โอ้
หัวกระแทกพื้นอ่ะก็จะรู้สึกอันตรายสุดเพราะว่าตอนนั้นก็ต้องไป MRI สมองหลายรอบอยู่เพราะว่าตอนนั้นแบบสลบ
โห นี่ขนาดไม่หนักเหรอครับเนี่ย
คะ
นี่ไม่หนักเหรอครับเนี่ย MRI สมองอะครับ
ก็คือพอ MRI แล้วมันไม่ได้เป็นอะไรอะค่ะ
โอ้โห
ที่หมอบอก
ครับโอเค
ก็เลยคิดว่าไม่หนักแต่ตอนนั้นก็คือสลบเลย
โอ้โห
วูบ แล้วก็จำอะไรไม่ได้ไปสักพักหนึ่งค่ะ
พี่เข้าใจแล้วแหละว่าทำไมคุณพ่อคุณแม่เขาถึงไม่อยากให้เราเตะบอล <chuckles> มันหนักมันดูหนักจริงๆนะแต่เราก็ยังแบบยังรักยังชอบแบบแม้ว่าเราจะสลบวูบไปครั้งนั้น เรากลับมาก็ยังอยากที่จะไปเตะบอลอีกเหมือนเดิม
ใช่ใช่ค่ะคือตอนที่สลบไปอะแป๊บเดียวนะคะแป๊บเดียวแล้วก็จำได้อีกทีคือไปอยู่ในคลินิกในห้องพยาบาลของโรงเรียนงงๆอะมันเอ๋อไปหมดเลยว่าแบบ
อืม อืม อืม
เกิดอะไรขึ้นแล้วความทรงจำมันค่อยๆย้อนกลับมาว่าอ๋อเตะบอลอยู่
อืม
ก็เลยจะกลับไปเตะแต่ทุกคนแบบเฮ้ย
อืม
แบบบ้าเหรออะไรเงี้ยต้องไปโรงพยาบาลเขาก็โทรเรียกแม่มารับแล้วก็
อืม อืม
ไปโรงพยาบาลไป MRI อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ แล้วทุกวันนี้ยังมีได้มีโอกาสไปเตะบอลบ้างหรือเปล่าครับ
มีเตะเกือบทุกวันเลยค่ะช่วงนี้
ทุกวันเลยเหรอครับไปเตะที่ไหนครับเนี่ย
เกือบทุกวันคือแล้วแต่เลยค่ะว่าเขาจะชวนซันนี่ไปที่ไหนคือซันนี่ไม่มีทีมที่ประจำแบบประจำจริงๆ จริงๆทีมที่ประจำจริงๆอ่ะจะเตะกันเองเล่นๆในหมู่บ้านค่ะ
ครับ อืม
ก็คือจะเตะแบบตั้งโกรูหนูเตะกันอะอันนี้คือที่เตะเป็นประจำนะคะแต่ว่าช่วงเนี้ยก็จะมีงานบอลเข้ามาเยอะเยอะพอสมควร
อ๋อ ครับ อืม
ก็จะมีไปเตะอัลพายบ้างกรีนฟิลด์ไปเตะที่สนามของเกษตรศาสตร์
อืม
FC บ้าง มีโปลิศโปโลมี
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะไปทั่วเลยอ่ะ
เวลาที่เราไปเตะบอลเนี่ยครับเราไปอยู่ทีมผู้หญิงหรือเราไปเล่นร่วมกับผู้ชายครับ
ก็จะมีแต่ผู้ชายค่ะเพราะว่าผู้หญิงอ่ะมัน ไม่มีใครเตะแล้วพอเรียนจบมาก็หาผู้หญิงเตะด้วยไม่ได้
แล้วเราเป็นผู้หญิงหนึ่งเดียวในทีมที่เล่นกันเหรอครับ
คือเพื่อน ค่ะใช่
โอ้ว้าวมากเออแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
เกรงนะเกรงเพราะว่าซันนี่ไม่อยากจะถ่วง
อืม
อ่าใช่คือซันนี่ก็จะอยากจะเล่นให้ดีที่สุดไงเพราะว่า ถ้าถ่วงอ่ะซันนี่กลัวเดี๋ยวเขาไม่อยากให้ซันนี่เล่นอีก
อ๋อเดี๋ยวเขาไม่ชวนเราอีกเนาะ
ไม่ถ่วงคือแล้วซันนี่ก็แบบพยายามที่จะไม่ถ่วงแล้วพอยิ่งเกรงแล้วมันก็บางทีมันก็เล่นไม่ออก
อืม อ
แล้ว
ืม
เวลาซันนี่ไปกับทีมที่ไม่ได้ประจำอะค่ะคือ
ครับ
เป็นพี่ๆคนใหม่ๆที่แบบเพิ่งรู้จักกันมันยัง
อืม
sync กันไม่ได้ใช่ไหมซันนี่อาจจะยังไม่รู้สไตล์ซันนี่จะเกรงเป็นพิเศษเลยแล้วก็อาจจะเล่นไม่ค่อยออกแต่ก็จะพยายามอยู่ดีเพราะว่าทุกวันนี้เวลาคนชวนไปมันก็จะเป็นกลุ่มใหม่ๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
อืมอืม อืม อืม อืมครับผมเชื่อว่าถ้าฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยน่าจะมีคนอยากชวนซันนี่ไปเล่นเพิ่มขึ้นเลยนะถ้าพูดแบบเนี้ยปกติแล้วถ้าซันนี่เล่นเนี่ยจะเล่นในตำแหน่งไหนครับ
ซันนี่จะเล่น หน้าขวาค่ะ
ว้าว
ไม่ก็
ทำไมถึงชอบเล่นหน้าขวาครับ
ซันนี่ถนัดจากเขาเท้าขวาด้วยไหมคะมันเหมือนถนัดด้วยจริงๆแล้วซันนี่ถนัดบอล7คนมากกว่า
อืม
ที่จะเตะ11คนนะเพราะว่า
ครับ
เมื่อก่อนซันนี่เตะมา7คนไง
อืม
ตอนนี้จะเป็นสนาม11คนตลอดซันนี่จะมีปัญหาเรื่องการดูลาย
ครับ
ตลอดแล้วชอบลืมดูลายแล้วแบบล้ำอ่ะ
อ๋อล้ำหน้าโอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเชื่อว่าถ้าเตะไปบ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะเริ่มชินและปรับตัวได้เนาะแล้วก็ถ้าแบบเจอกับคนทีมเดิมๆเนี่ยมันก็อย่างที่ซันนี่บอกมันจะเริ่มซิงเข้าใจกันมองตาก็จะเริ่มรู้ว่าอ๋อจะให้วิ่งไปทางไหนจะเตะยังไงทีนี้เรามาถามกันต่อเลยดีกว่าว่ามันมีประเด็นที่คนเขามักจะมองว่าเฮ้ยถ้าเป็นฟุตบอลเนี่ยมันจะต้องเท่ากับผู้ชายเท่านั้นอะไรแบบนี้เรามองเรื่องนี้หรือคิดเรื่องนี้ยังไงครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบ มันเหมือนมันเป็นบาดแผลในใจ
อุ้ย
<coughs> เพราะว่าซันนี่โดนอย่างนั้นมาทั้งชีวิตไงซันนี่คิดว่าสำหรับซันนี่นะคะกีฬามันไม่ควรจะมีแบ่งแยกระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงเลย
อืม ต้องเลยอืม
ก็คือถ้าผู้หญิงอยากจะเตะบอลน่ะก็น่าจะเตะได้ไม่จำเป็นจะต้องแบบเป็นผู้ชายเท่านั้นซันนี่เป็นผู้หญิงนะ
อืม
<laughs> ก็คือซันนี่ก็อยาก ที่จะเตะบอลได้แบบอิสระโดยที่แบบ
อืม
ไม่มีข้อกังขา
อืม
ด้วยสรีระร่างกายของผู้หญิงอาจจะโอเควิ่งอาจจะ ช้ากว่าผู้ชายหรือว่า อาจจะแบบไม่ได้คล่องเท่าแต่ก็ อยากเล่นเหมือนกันแล้วก็ชอบเล่นได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ควรจะมีโอกาสได้เล่นมากกว่านี้หรือผู้ชายอาจจะไปเต้นบัลเล่ต์ก็ไม่ควรจะมีข้อกังขาอะไรทุกๆกีฬานะคะก็ไม่ควรจะแบ่งแยกว่านี่คือกีฬาของผู้หญิงหรือว่านี่คือกีฬาของผู้ชาย
อืม อืม อืมโอ้โหต้องตบมือเลย sound effect ตบมือต้องมาละเพราะว่าพูดได้ดีมากแล้วก็เห็นด้วยมากว่ากีฬาเนี่ยมันไม่ควรจะมีการแบ่งเพศทุกคนควรจะเล่นได้ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชายหรืออายุเท่าไหร่เนาะการเล่นกีฬาเนี่ยเราเชื่อว่ากีฬามันคือสิ่งที่มีมาตั้งแต่โบราณเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยรู้จักกันมากขึ้นเกิดความสามัคคีเพราะว่าเขาให้เล่นเป็นทีมอะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปแบ่งแยกเลยว่าเพศไหนก็ตามอันนั้นถ้าจะแบ่งก็เอาไว้สำหรับการแข่งขันก็พอทีนี้เนี่ยได้ยินมาว่าซันนี่เนี่ย
<chuckles>
เป็นผู้จัดการทีมบอลหญิงของสโมสรเกษตรศาสตร์ FC ด้วยเหรอครับเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ก็คือซันนี่ไปเตะเป็นประจำที่หมู่บ้านแถวบางนาใช่ไหมคะ แล้วก็ไปได้รู้จักกับ พี่คนหนึ่งที่เป็นรองประธานสโมสรเกษตรศาสตร์ FC
อืม
แล้วแกเห็นว่าตอนที่ซันนี่จบโทมาจากที่อังกฤษอะค่ะซันนี่มีทำงานให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยเกี่ยวกับ
โอ้
marketing ให้ฟุตบอลหญิงของแมนเชสเตอร์ซิตี้แกก็เลยชวนซันนี่ว่าเอ้ยอยากลองมาทำ
ครับ
บอลหญิงให้เกษตรไหมอยากลองโปรโมทบอลหญิงดูไหมซันนี่ก็สนใจเพราะว่าซันนี่รู้สึกว่า
อืม
ซันนี่อยากให้บอลหญิงอ่ะ เป็นอะไรที่แบบในประเทศไทยเลยนะให้แบบเป็นเรื่องธรรมดาขึ้นมาบ้าง
อืม เป็นที่ยอมรับแล้วทุกคนก็เข้าใจกับการเป็นบอลหญิงมากขึ้นเนาะ
ใช่เพราะตอนนี้ในต่างประเทศนะคะหลายๆประเทศบอลหญิงอ่ะกำลังแบบบูมมากเลยนะ
อืม
คือไม่ใช่แค่บอลผู้ชายนะคะ มันมีเพจชื่อว่า This Fan Girl
ครับ
ถ้าเคยได้ยิน
อืม
ใช่ก็จะเกี่ยวกับบอลหญิงเลย
อืม นี่เดี๋ยวต้องโทรหามาดามแป้งแล้วมาดามแป้งครับช่วยฝากซันนี่ด้วยครับผม <laughs> นะครับเพื่อแบบไปเป็นทีมชาติครูผมเชื่อว่าฮือฮาแน่นอนเลยทีนี้ถามต่อเลยซันนี่แล้วแบบถ้าถามถึงนักฟุตบอลที่เราชอบที่สุดให้เลือกหนึ่งคนเลย ได้แค่คนเดียว อืมเราเลือกใครครับ
ซาร่าค่ะ
โมเมดซาร่าเนอะทำไมถึงเลือกซาร่าครับ
เพราะว่าซันนี่ชอบเขาที่ความเป็น เขาด้วยความน่ารักในแบบบุคลิกแบบ ส่วนตัวเวลาเขาแบบอยู่นอกเกมหรือว่าอยู่ในเกมเองอ่ะเขาก็ดูเป็นคนน่ารักแล้วเขาก็เล่นแบบ
อืม
fair play มากนะแล้วก็มี skill ที่สุดยอดมากๆคือซันนี่ชอบ skill เวลาเขาเลี้ยงหลบล็อกหลบมันเหมือนเป็นไอดอลของซันนี่อ่ะ
อืม
ซันนี่ก็เลยชอบซาร่าที่สุดค่ะ
เห็นด้วยฮะนี่เพราะว่าถ้าคิดดูดีๆเนี่ยซาร่าเวลาเขาโดน tackle แรงๆเนี่ยเขาก็จะควบคุมอารมณ์ได้ดีมากเลยเนาะแล้วก็รักษาผลงานต่อเนื่องแบบหลากหลายซีซั่นได้แบบยิงอย่าง top form ตลอดเวลาแต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้ต่อสัญญาสักทีซันนี่กังวลเรื่องนี้ไหมครับ
ถ้าเกิดไม่มีซาร่าซันนี่ก็เสียใจนะ ก็ตามไปเชียร์ซาร่าถึงแม้เขาจะไปไหน
อืม
นะคะเพราะว่าซันนี่ชอบดูเขาเตะ
อืม
โดยเฉพาะดูเขาเล่นน่ะ
อืม
แต่ยังไงก็จะเชียร์ liverpool อยู่ดีนะคงไม่ย้ายทีมเชียร์
เออ สมมุติเล่นๆสมมุติเล่นๆเลยอันนี้เป็นแบบแค่เรื่องสมมุติถ้าเกิดอยู่ๆซาร่าย้ายไปแมนยูอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงครับซันนี่
<laughs> ผมไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยนะน่ะ
<laughs> ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นไปไม่ได้เลยเนาะ
ก็จะชอบเขาที่เป็นเขาอยู่ดีแต่ก็
เออแต่ก็มีความแบบนิดนึงนะแบบแมนยูอ่ะเนาะเออ
ต้องแบบซาร่าอย่ายิงเลย
อย่ายิงเลย
ลองหลบแล้วก็ยิงออกไป
เออ
<laughs>
อ่ะมาถึงช่วงคำถามครับผมที่วันนี้ทีมงานและเราเนี่ยได้เตรียมมาจะถามซันนี่ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสโมสร liverpool ทั้งหมดเลยก็จะมีคำถามแล้วก็จะมี choice 4ข้อให้ซันนี่ได้เลือกตอบนะพร้อมไหมครับซันนี่สำหรับข้อแรก
โอเคซันนี่เกริ่นก่อนนะซันนี่ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่หรอก
เฮ้ยซันนี่ทำได้ซันนี่ทำได้ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยฮะ
ค่ะ
คำถามข้อที่1ถามว่าผู้จัดการทีมก่อนหน้าเยอร์เกนคล็อปคือใคร choice นะครับ ข้อแรกปู่รอยรอยฮอดสันนะครับข้อที่2แบรนดอนโรเจอร์ครับ ข้อที่3คิงเคนนี่หรือว่าเซอร์เคนนี่ดาวกิตครับและข้อที่4ลาฟเอลเบนิเตสครับ จะเลือกข้อไหนครับซันนี่
สอง
แบรนดอนโรเจอร์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ยืนยันคำตอบนะครับว่าเป็นแบรนดอนโรเจอร์และคำตอบ ถูกต้องนะครับแหม่ตบมือฮะ แบรนดอนโรเจอร์ถูกต้องนะครับก่อนที่เขาจะย้ายไปคุม ปัจจุบันก็จะเป็นเลสเตอร์ซิตี้เนาะ ลาฟเอลเบนิเตสอดีตผู้จัดการทีม liverpool ครับ เคยพาหงแดง liverpool คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีใดครับข้อที่1ครับปี 2003 ข้อที่2ปี 2004 2005 และไล่ไปถึง 2006 ครับเพื่อนๆลองช่วยกันคิด ลองช่วยซันนี่กันดูนะครับว่าลาฟาเอลเบนิเตส เคยคุม liverpool และคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีใด ที่สตีเวนเจอราร์ดเป็นคนชูถ้วยเลยนะนี่
ที่
ในแมตช์เอซีมิลาน
ที่อิสตันบูลอะค่ะ
ใช่ที่อิสตันบูลครับแมตช์ที่เจอเอซีมิลานเสมอ3-3ก่อนที่จะต่อเวลาและยิงจุดโทษชนะครับเป็นท่าที่เจอราร์ดทำอย่างนี้ฮะนี่ฮะ cheer up ขึ้นมาครับ
ที่ไหนนะจำได้ว่าที่อิสตันบูลเขาปีอะไรอ่ะ2005หรอ
ยืนยันคำตอบไหมครับซันนี่
2005ก็ได้ค่ะ
คำตอบ 2005 เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับแหมยินดีด้วยฮะก็เป็นปีที่ liverpool เนี่ยสามารถคว้าดาวมาได้อีกหนึ่งดวงนะครับที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเราได้มานะสตีเวนเจอราร์ดถือว่าเป็นแมตช์ในตำนานที่หลายคนเนี่ยอยู่ในความทรงจำเลยที่อิสตันบูลแล้วก็เป็นแมตช์ที่โอ้ถ้าย้อนกลับไปดูภาพตอนวันแข่งขันเนี่ยโอ้มีขนลุกน้ำตาไหลเลยลองกลับไปดูกันได้นะครับทุกคนคำถามข้อนี้เป็นคำถามที่เกี่ยวกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับ ถามเลยครับว่า
ค่ะ
ก่อนที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์จะย้ายมาค้าแข้งกับ liverpool เขาเคย ค้าแข้งกับสโมสรใดใน premier league ครับ
เชลซี
ยืนยันคำตอบนะทำหน้าเหมือนไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าเป็นคำตอบที่
ทำไมฉันไม่มั่นใจตลอดละฉันนี่ความจำไม่ค่อยดี
<laughs> เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับแหมต้องอย่างนี้สิครับเป็นแฟนพันธุ์แท้ของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับถือว่าตอบถูกครับซันนี่มาถึงข้อสุดท้ายแล้วข้อนี้เนี่ย
<laughs>
พี่คาดหวังในตัวซันนี่มากครับนี่
ยังมีข้อสุดท้ายอีกเหรอคะ
ข้อสุดท้ายแล้วครับให้เพื่อนๆลองตอบเล่นๆไปพร้อมกันนะครับ liverpool เป็นแชมป์ลีกสูงสุด หรือ premier league เนี่ย มาทั้งหมด กี่ครั้งครับ18 19 20หรือ21ครับ เพิ่งปีที่แล้วเองเพิ่งปีที่แล้วเอง
โอเค19
19เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ liverpool เนี่ยเป็นแชมป์ลีกสูงสุดในประเทศอังกฤษนะครับปีที่แล้วเนี่ย ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยครั้งที่19นะครับแหมนี่ก็คือเกมสนุกๆที่วันนี้เนี่ยเอามาแกล้งน้องซันนี่กันนะครับถือว่าพอหอมปากหอมคอนะแล้วก็ผมเชื่อว่าคนที่ฟังอยู่เนี่ยน่าจะลุ้นไปตามๆกันแล้วก็ลองตอบบางคนก็อาจจะตอบผิดตอบถูกเนาะซึ่งก็มันเป็นคำถามที่ค่อนข้างยากเหมือนกันนะเกี่ยวกับ liverpool สุดท้ายแล้วอยากจะให้ซันนี่เนี่ย ฝากถึงคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่เกี่ยวกับเรื่องราวของฟุตบอล liverpool หรือว่าในแง่มุมต่างๆที่เกี่ยวกับผู้หญิงแล้วฟุตบอลให้กับเพื่อนๆหน่อยครับ
ค่ะก็เรื่องของเพศกับฟุตบอลซันนี่ก็อยากจะฝากว่าทุกคนก็อย่าแบ่งแยกระหว่างกีฬาของผู้ชายกับกีฬาของผู้หญิงแต่ว่าซันนี่อยากให้ทุกคนทำตามสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะก็คือ ถ้าอยากทำอะไรถ้าชอบทำอะไรทำเลย ไม่ต้องไปกลัวว่าคนอื่นจะ judge ว่าอะไร แต่ซันนี่คิดว่าซันนี่เป็นคนแบบ ซันนี่อยากทำอะซันนี่ไม่สนใจหรอกว่าเขาจะ คิดยังไง แต่เราควรทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะคะ ก็อยากให้ทุกๆคนทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ถ้าไม่ไปผิดกับใครนะคะ
ทำเลยเนาะชอบอะไรรักอะไรทำเลยถ้าอยากไปติดตามซันนี่มีช่องทางติดตามไหมครับ
ค่ะ ก็ถ้าอยากจะตามซันนี่ก็ติดตามซันนี่จาก IG ซันนี่นะคะ sunny.lfc หรือว่าเพจ Facebook ของเกษตรศาสตร์ FC นะคะ
วันนี้ขอบคุณซันนี่มากที่มาร่วมพูดคุยนะครับแล้วก็แหมทำให้เราได้รู้จักน้องซันนี่มากขึ้นเนาะเป็นนางฟ้าของ liverpool นะครับขอบคุณซันนี่มากๆเลยครับไว้เจอกันใหม่นะซันนี่ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับซันนี่นี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวที่วันนี้เราได้มาคุยกับซันนี่นะจะเห็นว่าจริงๆแล้วซันนี่เนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบ liverpool มากๆแล้วก็ชื่นชอบการเตะฟุตบอลมากๆแล้วก็ไม่อยากให้ตัดสินว่าฟุตบอลจะเท่ากับเพศอะไรไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรอายุเท่าไหร่เราทุกคนสามารถเตะฟุตบอลได้เหมือนกันกีฬาเป็นสิ่งสวยงามฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า Sport Journey และผมโจอี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
Sport Journey Presented by
ศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึก ล็อกผิวฉ่ำนาน 72 ชั่วโมง